สวัสดีครับ Banna Garage นะครับอันนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับก็เคลียร์งานส่งกลับหาเจ้าของรถหมดนะครับ งาน service โช้คก็พยายามทำให้เสร็จเร็วๆนะฮะจะได้ รับงานอันอื่นได้ต่อนะผมไม่ชอบดองงานไม่ต้องมาวางโชว์โอ้โหไม่เยอะแยะเลย service ไม่ทันไม่จำเป็นต้องสร้างภาพขนาดนั้น นะครับก็ตามสภาพเศรษฐกิจนะครับมีบ้างไม่มีบ้างไม่เป็นไรนะครับ ถึงเวลา service รถตัวเองนะครับก็เอาข้างหน้าก่อนแล้วกันข้างหลังนี่ถอดยากนะครับหัวน็อตชนท่อไอเสียนะครับ ดูแล้วท่าทางจะต้องรื้อท่อนะครับเพราะว่ามันเป็นท่อแบบafter market นะเป็นท่อไทเทนะครับ ก็เดินประหลาดนะครับก็จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ยากนะต้องถอดท่อนะครับแต่ถ่ายน้ำมันเกียร์เนี่ยโล่งนะครับแต่พอจะถอดโช้คโอ้ไม่ได้ละก็เดี๋ยวเรา service ตัว Ohlins นะครับ โช้คหน้าก่อนนะครับตัวนี้จริงๆแล้วก็ยังมีจังหวะ rebound จังหวะปรับ คลิกคลิกแก๊กแก๊กยังได้ยินเสียงอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันอายุมันเยอะนะครับแล้วเราได้มาเรายังไม่เคย service จริงจังนะฮะเราก็ได้เวลาทำโช้คของเราสักทีหนึ่งนะครับสำหรับ โช้ค Ohlins นะครับของ BMW R1100S นะครับตัวนี้ก็เป็นทรง piggyback นะครับ ก็มี sub tank นะครับมีค่าสปริงประมาณ100กว่านิวตันนะเพราะว่าเป็นโช้คหน้านะก็ไม่ต้องแบกรับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ รหัส BM นะครับ842ก็เป็นโช้คยุคประมาณปี 90 ถึง 2000 นิดๆนะครับหายากมากนะครับเห็น เคยเจอใน eBay นะครับต้นหนึ่งนี่โอ้โหราคาจุกๆเลยนะครับ ตั้งขายกัน 40,000 กว่าเกือบ 50,000 นะครับเอาเข้ามาโดนภาษีอีก30บวก7นะครับ ก็ทำให้โช้ครุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นในเมืองไทยมากนักนะครับ R1100S ในเมืองไทยนี้ว่าน้อยแล้วนะครับโช้ค Ohlins รุ่นนี้นี่มีน้อยเข้าไปใหญ่นะครับผมเคยคิดว่าจะเอารุ่นอื่นมาแปลงใส่แต่ว่าความยาวมันไม่ได้กันนะครับ stroke ไม่ได้กันนะครับแล้วก็เรื่องน้ำหนักอีกนะครับ spring rate อีกนะครับก็ เลยล้มเลิกโปรเจกต์ที่เราจะเอามาดัดแปลงนะที่แรกโช้คหลังก็ว่าจะดัดแปลงเอาของ Honda มาใส่แต่แล้วก็ไป milling ขาออกนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงสุดแต่ว่าก็ ไม่เป็นไรไม่ได้ทำเราก็เลยรอนะจนเราได้เจอนะครับเดี๋ยวเราไป service นะครับต้นนี้แห้งดีนะครับแกนสวยนะครับก็ service เป็นเลเวล1ไปก่อนนะครับถ้ามันอนาคตภายภาคหน้าถ้ามันมีปัญหามันรั่วมันซึมก็เดี๋ยวค่อย มาเลเวล2กันอีกทีหนึ่งนะครับโช้ค Ohlins ก็ รื้อนะครับด้วย เครื่องมือของ Ohlins นะครับก็จะไม่บอบช้ำนะครับแล้วก็สามารถที่จะประกอบกับเดิมได้นะครับแล้ว service ด้วย น้ำมันของ Ohlins นะครับ ก็จะ ทำให้นุ่มนวลตรงตามสเปคนะครับครับนี่ก็เป็นโช้คของ BM R1100S นะฮะก็ body ก็เป็นเหล็กนะฮะก็แข็งแรงนะครับ ก็ไม่มีความสึกหรอใดๆเกิดขึ้นนะครับห้องแก๊สห้องน้ำมันก็สภาพดีนะ ลูกสูบก็สภาพยังสวยอยู่นะครับ ทำการถอด shim วาล์วล้างนะครับ ล้างทางเดินน้ำมันนะครับ ภายในห้องแก๊สห้องน้ำมัน โช้คที่ไม่สกปรกมากนะจะล้างง่ายนะครับ ล้างด้วยสเปรย์ก็โอเคละ cleaner นะครับถ้าหนักๆเนี่ยต้องโดนเบนซินนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันเหม็นนะครับพามาดูนะครับ น้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่นะแตกต่างกันลิบลับเลยนะฮะ สีก็จะใสต่างกันนะครับ การหล่อลื่นก็จะต่างกัน น้ำมันใหม่ก็หล่อลื่นได้ดีกว่านะโช้คก็จะนุ่มนวลนะไม่สึกหรอนะครับ ใครที่ใช้โช้คเก่าอยู่นะภายในมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่คุณยังไม่เปลี่ยนนะเหมือนเครื่องยนต์นะคุณขับรถยาวๆโดยไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะลองจินตนาการดูว่ารถจะเป็นยังไงนะครับโช้คที่เรา service เรียบร้อยนะครับทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำมัน Ohlins ทุกต้นก็มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าผมตั้งใจไว้ว่าจะรักษามาตรฐานนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำเอาลวกๆนะครับ ด้วยความที่ว่าหนึ่งเราลงมือทำเองทุกต้น แล้วก็ผมเนี่ยเป็น FC เลยนะครับของโช้ค Ohlins นะครับทำทุกต้นเหมือนโช้คผมเองนะไม่ใช่ว่าโอ้ต้นนี้ของเราโอ้โหเราเต็มที่หน่อยไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ผมก็ลองปรับ rebound นะครับ ให้ เปิดสุดก่อนนะครับ ลองกดดูนะครับ ก็จะกดลงง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จังหวะเด้งคืนตัวก็จะยืดขึ้นนะครับ เร็วนะครับ เราจะปิดจังหวะ rebound โช้ค BM ก็จะมีความ unique นะครับ ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขานะครับเนี่ยมันจะโผล่อยู่กลางกลางเฟรมของรถนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโช้คต้นที่3นะครับ ข้างหน้าก็จะมี 3 ต้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองกดดูนะครับ ก็จะแข็งๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราปิดจังหวะ rebound หมดนะครับ โช้คก็จะคืนตัวอย่างช้าๆนะครับ ก็ ลอง test ดูนะครับ ก็ก่อนประกอบนะแต่ผมว่ามันน่าจะโอเคแหละ เพราะว่าโช้คมันค่อนข้างใหม่มากนะครับ ก็ยังไม่เจอรอยรั่วซึมแต่ว่าเราถือโอกาสแบบว่าเคลียร์นับหนึ่งนะครับ ก็จะได้ใช้งานได้อย่างสบายใจ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service level 1นะโช้ค Ohlins นะครับ BM 842นะครับ ก็ของ R1100S นะฮะก็ถือว่าเป็นโช้คที่ค่อนข้าง rare item นะครับ ก็เนื่องจากว่ารถมันมีน้อยนะ แล้วก็โช้ค Ohlins ที่ผลิตมาสำหรับรถรุ่นนี้ผมก็ว่าในเมืองไทยมันมีอยู่ไม่กี่ชุดหรอกนะครับ ใครมีโช้ค Ohlins นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปีไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าสภาพยังดีแกนไม่เป็นรอยนะครับ ก็ส่งมา service ได้นะ service ด้วยน้ำมันของ Ohlins แล้วก็ถอดประกอบ เซ็ตโช้คนะครับ ด้วยเครื่องมือของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะกลับไปเป็น Ohlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเรานำโช้คเข้าไปประกอบใส่รถกันนะครับก็ตั้งใจไว้ทำไว้ขี่เล่นนะฮะสภาพดีนะแล้ว track day ก็ไม่ได้เอาไปเสียดายเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ